สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Caper นะครับ ที่ตอนนั้นผมเคยทำรีวิวไว้แล้วเนาะว่าว่าเกมนี้เป็นไงเนาะวันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูเล่นกับลูกชายนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็คือด่านแรกเนี่ยมันคือ ด่านของปารีสนะครับ ปารีสมันก็จะมีโบนัสของตัวนี้อีกหนึ่งแต้มเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าเวลาเล่นแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เซตทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีอะไรจะไม่มีตังมาจากเริ่มแรกเลยเนาะตังก็จะเป็นศูนย์ ก็เริ่มดูจากนี้ใคร
ป้า
ป้าเป็นคน หยิบก่อนใช่ไหมกี่ใบนะสี่ใบมองไม่เห็น
ใช่ โอ้โหสี่ใบเลย
หนึ่ง สอง สามสี่เทียนหลงก็หยิบสี่ใบ
อ๋อมนุษย์มนุษย์มนุษย์หนึ่งสองสาม สี่
โอเค เออ บอกเลยอันเนี้ยโหด เฮ้ยป๋าวางก่อน เอาเริ่มจากอันไหนก่อนดีวะ อันนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้โห
ไป เอายัง
ยังยัง วางอันนี้แล้วกันเอ้ยอันไหนดี อันไหนดีนะ
ปึ๊บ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 
เอาเป็นอันนี้แล้วกัน
อ่าหนึ่งสองสามอุ้ยอยู่ดีก็มาประชันกันเลยเหรอ มาสู้กันตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ ผมก็ไม่ยอมนะครับผมก็จะวางตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็ดึงอันนี้กลับมาหนึ่งสอง สองช่องแล้วก็ได้ตังค์หนึ่งบาทด้วย
ตาหนูเอานี้มาได้ตังค์หนึ่งบาท
อ่าได้ตังค์หนึ่งบาทมา แล้วก็ สู้ๆกันไปเลยไม่อยากปล่อย ไว้เจอกันที่นี่ด้วย
ตาหนูมา
ก็ได้ตังค์อีกบาทหนึ่งเนาะ
คอมโบคอมโบ
ฟึบแล้วก็วางอันนี้ทิ้งทิ้งไว้
กินตรงนี้กัน
ทิ้งตรงนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เออด้านนี้มันเป็นตัว X โอเคจากนั้นก็หยิบอันนี้คนละหกใบ
หนูดิบก่อน
เออใช่อ่าลูกหยิบก่อนก็ได้หกใบ แป๊บหนึ่ง
ตาป้าป้า
ตาปะป๊าหยิบ ปึ๊บ ปึ๊บ สามสี่ ห้า หกโอเค แล้วก็เทียนหลงเป็นคนได้วางก่อนเนาะ
เอานี้วางไว้
ไม่ต้องวางบนคน
ป้าป้าถ้าเป็นสีเหลืองอันนี้ก็วางสีเขียวก่อนได้ไหมอ๋อได้ได้
ได้ได้ได้ วางแล้วก็จ่ายสองบาท
ใจตังสอง
ได้เลือกหยิบอันหนึ่ง
ต่อ
ตาป๊า อ่าอ่าอ่า อุ้ย ยะ ผมขอเล่น อันนี้ก่อนละกัน เอาตังค์สองบาท วางตรงนี้ ชึบ
มา อุ้ย
ได้ตังค์สองบาท
โอ้ โดนปลาแล้ว
อ้าว อีกแล้ว ก็ขอเล่น ตรงตาเทียนหลงวาง
โอ้โห
เห็นไหมแล้วเทียนหลงก่อน
บอได้เรื่อง หาตังไงอ่ะ
<laughs> โอ้ป้าตัดตังค์ไปแล้วนี่ไง
เออ
ไม่ไม่เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อได้รับตังค์หนึ่งบาทได้นะ
ฮิฮิฮิ
ทิ้งไปเลย ทิ้งออก ทิ้งออกด้านนี้
ฮิไม่ให้ป้าหรอก
อ่ะ ได้รับตังค์หนึ่งบาทตาป้า ป้าก็ตัดเงินเทียนหลงกัน
ไม่เป็นไรหนูไม่เอาก็ได้
เฮ้ย ลงอันไหนดีวะลงอันนี้แหละ
เราสองบาท
ชึบ อ่ะ ได้อีกสองบาท มา ตาเทียนหลง
เอาวันนี้แทนก็ได้ หนึ่งบาทใช่
วางตรงไหน ต้องวางบนคนเท่านั้น
โอ้ลืมลืมลืม
จ่ายหนึ่งบาท
ลืม เป็นหนึ่งบาท
ได้เดินอันหนึ่ง ชึบ อ่ะ ตาป๋า ป๋า จ่ายหนึ่งบาท เล่นการ์ดใบนี้ หยิบ อันนี้อันหนึ่ง ชึบ เอาไว้ตรงนี้
ทำไมมีสองนี่มีสามอ่ะ
ก็ลูกทิ้งการ์ดใบหนึ่งไง
อ๋อเหรอ
ถูกไหม
อ่าทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ทิ้งดีกว่าเออทิ้งไปเถอะ
ทิ้งก็ได้หนึ่งบาท ตาป๋า ป๋าเล่น ป๋าจ่ายหนึ่งบาท เล่นใบนี้ ป๋าจะได้เดินทั้งหมดหนึ่งสองแล้วก็ใบนี้มันทำให้สีม่วงได้เดินอีกทีหนึ่งเป็นสามหนึ่งสองสามมา ไป มานี่ เอาอันนี้ เหลืออีกทีหนึ่งได้เล่นอีกทีหนึ่ง
นี่วางนี้
วางตรงนั้นได้เลยใช่ไหม ดึงอันนี้กลับชึบหนึ่งตาป้า ป้าเล่นอันนี้เอาของก่อนดีกว่า จ่ายหนึ่งบาท รับของมาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ จบ เอ้ย เมื่อกี้ลืมเลื่อนนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนอันนี้เทียนหลงจะได้หยิบก่อนสามใบ
หนึ่ง ฮิชิว
แล้วก็เทียนหลงได้วางก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค
ตาหนูใช่ไหม
อ่า
วางก่อนก็วางนี้ไปเลยโอ้โหตังสามบาท ตาป้า
โอเค ป๋าขอลงอันนี้ก่อน แล้วก็ได้หนึ่งบาท
ได้หนูเหรอ
อืม
หนูลงนี้ไปเฮ้ยตรงนี้แล้วกัน
ได้หนึ่งบาทแล้วก็ได้เลือกหยิบอันหนึ่ง
แล้วก็ได้เลือกหยิบอันหนึ่งก็หยิบอันนี้ไป
ตาปา
เป็นที่คอน
อื
ที่เราทิ้งที่ลง
ม เออเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งอันตรงนี้ ปาลงอันนี้ก่อนแล้วกัน ฟึบ จะมาชนกับเทียนหลง ดึงอันนี้กลับอันหนึ่ง
โอเคจบ
เฮ้ยดีป่ะวะเนี่ย
จบ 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 จบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะป้าจะลงตรงนี้ดีป่ะหรือว่าป้ามาเอาด้านโน้นเลย ป้ามาไฟกับเทียนหลงด้านนี้ดีกว่า จึ๊บอันนี้เอากลับไปก่อนแล้วป้าดึงอันนี้มาหนึ่งช่อง ทิ้งแล้วก็
ตาปลาหยิบปลาหยิบหกอัน
เลื่อนลงมานี่ป้าหยิบก่อนหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อู้หก ตึ๊ด
โอเค ป้าลงตรงนี้ก่อนจ่ายสองบาท ชึบ จ่ายสองบาทอ่าได้หยิบชิ้นหนึ่ง ป้าเอาเพชร ตาเทียนลง
แต่หนูลงนี้
อู้
เดินหนึ่ง
เออใช่ ได้ตังค์
หนึ่ง ได้สี่บาท
สี่บาท ว้าว อันนี้ อุ้ยเหลือบาทเดียวพอดีเลย
โอ้ตังตอนนี้แบบ ล้นเลย
ปาเล่นได้แค่อันเดียวว่ะ เฮ้ยจริงๆคนไม่น่าไปวางตรงนี้เลยน่าเอาคนมาตรงนี้บ้าง ที่หายแยะ ที่หายแยะ อืมปาจ่ายหนึ่งบาทไอ้ยัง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 
จับเวลาห้า สี่
ใจเย็นดิ
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ซื้อ อ่ะโอเค งั้นป้าวางตรงนี้แล้วกันอ่าวางวางวางไป วางตรงนี้ ฟึบ เทียนหลงไม่มีเพชรป้าวางไว้นี้
ว้าว
ปึ๊บจ่ายหนึ่งบาท เอาเพชรมา ฟูดึงไปตาเทียนหลง จ่ายสามบาทได้หยิบอันหนึ่ง ปึ๊บเลื่อนโอเคได้หยิบหนึ่งชิ้น <laughs> ตาฟ้า ป๋าเล่นอันนี้
อะไรแป๊บ
จ่ายสองบาทกัน ไอ้ได้สองบาทอ่ะตาเทียนหลง เฮ้ยจ่ายเท่าไหร่หนึ่งบาท
เฮ้ยไม่เอาอะเอาดิเอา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 
เอาอะเป็นช่วงการแย่งปฏิมากันนะครับเพราะว่าปารีสจะได้แต้มตรงนั้นอีกด้วยเนาะ
ตึ๊ด
ป๋าวาง เอ๊มีสองบาท
ต้องเหลือหนึ่งใบสองอันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นอีกทีหนึ่งต้องเหลือหนึ่งใบ ปา
เลือกแค่ป้าแล้ว
ปาลงอันนี้จ่ายสองบาท
โอ้โอ้
จ่ายสองบาทได้เดินอันนี้หนึ่งช่อง แล้วก็เดี๋ยวได้คะแนนจากอันนี้สามคะแนน
อาหนู ลงอันนี้
ได้หนึ่งบาท แล้วก็ได้เดิน ได้เดินอันนี้อีกหนึ่งตก แย่แล้ววะตังบ่มี อ่ะป๋าลงตรงนี้ ป๋าจะได้เดินหนึ่งช่องแล้วก็จากสีม่วงอีกหนึ่งช่องเป็นสองช่อง
อ่าทางนั้นซื้อไม่ได้เหรอ
สุดใช่ไหม
หนูเอาตรงนี้ไปอีกรอบหนึ่งตุ้ม
เฮ้ยจ่ายสองบาท ซื้อ แล้วก็ทิ้งออกไป
เล่นเก่งนะ
เฟิร์บจากนั้นป๋าก่อน
โอ้ อู้
โอเค ขอมาดึงตรงไหนดีตรง ไหนก็ตรงนี้ ลงอันนี้ได้สองบาทก่อน ลงได้ตัวเดียวทิ้ง
ตรงนี้ปึ้งได้หนึ่งบาท
เฮ้ยตัวนี้เล่นได้คนเดียว มา ฟึบเทียนหลงได้หยิบก่อน
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าโป้งโป้งโป้ง
เกมเร็วไหมก็ถือว่าเร็วเนาะนี่จะจบแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
โป้ง
หมดเลยปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ยเหลือใบหนึ่งเหรอ แปลกเว้ยจริงๆมันต้องหมดไหม
หนูพนันเลยหนูชนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนูชนะ
เอ๊ะทำไมมันเหลือหนึ่งใบวะหรือว่าจริงๆมันเหลืออยู่แล้ววะ
ตาหนู
แปลว่าที่หลงจั่วครบป่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
ตาหนูอ่ะ
มา
ปิ้งมอง
หรือว่าตอนเซตปาปาต้องใส่อันนี้แล้วเอาออกหนึ่งใบ
ตึ๊บ
ไม่เป็นไร
ตึ๊บ ตึ๊บสามอันได้รับอันนี้หนึ่งอัน
สามบาทได้แล้วอันนี้หนึ่งอันใช่ไหมอุ้ยตรงนั้นหมดแล้ว แต่ตรงนั้นเราได้ เราได้สี่บาทสีเหลือง
โบเนกะ
สีฟ้า สามบาท ฟ้าลงอันนี้ก่อน เอ้ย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 ต้องการสีเขียว โอ้การต้องการสีเขียวว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะป้าขอคิดแป๊บนึง
แป๊บนะป้าเดี๋ยวไปเอาอะไรมาก่อน
ป้าขอคิดแป๊บนึง <laughs> รู้เอามาละ มาเอาป้าลงนี้แล้วกัน
เอาเอาขอให้มันคิดก่อน
สีเหลืองจ่ายหนึ่งบาทเนาะได้สามบาทไอ้ได้สี่บาทก็คือ จ่ายหนึ่งบาทได้สี่
อันนี้เอาไว้ใช้เฉพาะป้าอย่างเดียวเพราะหนูคิดเร็วกว่าป้าร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
มา เอาไปป้าไม่ยอมไงป้าจะชนะอ่ะ
แต่หนูไม่ให้ป้าชนะหนูล้างป้าได้
อ่ะป้าลูก
นี่เป็นไงปึ้งมองได้สองอัน ตึ๊บ
ตรงนั้นไม่มีสีเขียวอ่ะ
ได้หนึ่งอันด้วย
เออคนหนึ่งวางอุปกรณ์ได้สามอย่างตรงนี้ลูกวางไม่ได้แล้วนะ
ใช่
เฮ้ยแต่แน่นอยู่นะคู่แน่นอยู่เฮ้ยตรงนี้คู่แน่นชิบหายเลยอ่ะวางยางเล่นยางเนี่ย เล่นยางเทียนหลงเล่นแล้วเหรอ
นะฮะ
ตาปา ปาตรงนี้ก็แน่นอยู่นะสามบาท
ไม
หนึ่งสอ่งสามเฮ้ย
วู้
เดี๋ยวแต่ไม่ได้ของ
ว้าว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 
ถ้าของต้องวางตรงนั้น
สะใจอะ
แต่ว่าเอาแค่คู่นี้พอ น่าพอป๋าดึงขอดึงอันนี้มาวางนี้สามบาท
เงี้ยวโป
ฟึบได้หยิบอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ได้เดินเมื่อกี้ยังไม่เดินใช่ไหม เดินยัง
เดินแล้ว
เดินแล้วเดินหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ได้จากสีเขียวเดินอีกหนึ่งช่องชึบ ว่าป๋าได้เดินสองช่อง
กะโหลกหัวหนูน่าจะยุบเลยแหละ อุ้ย ป้าหนูว่าบ้า
ใช่
ปื้มมอง
จ่ายหนึ่งบาทได้เดินสองช่อง
โอ้โห
หนึ่งสอง
โอ้
อืม
อยู่แถวนี้นะวะ
จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้บนมือเทียนหลงมีสีเขียวเปล่าวะ เพราะว่าเราไม่เล่นตรงนี้แล้ว แล้วเมื่อกี้จำบนมือไม่ได้เอาอันนี้อีกหนึ่งคะแนนดีไหมอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรลงฟ้าตรงนี้ ชึบได้สามบาท
โอ้โหอะไรเนี่ย บาหนู
อืม สุดแล้ว
เพื่อ เพื่อ อันนี้นับเป็นหนึ่งหนึ่งแต้มไหมป้า
นับตัวมันด้วย
โอเค
โอเคจ่ายหนึ่งบาท
เอา เอาไม่ดีกว่าเอา เป็นอันนี้ก็ได้
จ่ายหนึ่งบาท
จ่ายหนึ่งบาทจะนับ มันจะนับสองอันหรอปะหนึ่งสอง
เออใช่ป้าลงตรงนี้ จ่ายหนึ่งบาทเหมือนกัน
สับ ตาหนูก็ลงดีดีจริง
ได้หนึ่งบาท ตาป๋า ตาสุดท้ายแล้ว โอเค ป๋าขอลงตรงนี้
ไม่ต้องละ
เพื่อดึงนี้กลับมาเอ้ยนี่มันอยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมเอาป๋าดึงกลับมาตรงนี้เพื่อที่ป๋า
เอ๊ะ ไปก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดี
ก็ป๋าจะได้คะแนนตรงนี้ไง เพราะว่าป๋าชนะลูกหนึ่งอ่ะ
เอ้า
ชึบจบเกม มา เรามาดูการนับคะแนนกันครับ เอาแล้ว สูสีดูดี นับคะแนน เดี๋ยวหยิบปากกาก่อน เอาเปิดที่คะแนนใครก่อน
บ้าเลย
เอาป๋าก่อนใช่ไหม คะแนนนะครับ D T อ่าคะแนนพื้นที่ก่อน พื้นที่ของตรงนี้ตรงนี้เทียนหลงได้ห้าแต้มเนาะ
ห้า ห้าบวกอันนี้ไหม
ห้าแต้มอ่าบวกเอ่อที่เป็นรูปหัว
โอ้โห
โอ้สามเป็นแปดนะครับอันนี้อันนี้เทียนหลงได้แปด ก็เริ่มจากจากเทียนหลงก่อนแล้วกัน อันนี้เทียนหลงแปด แล้วก็อันนี้เทียนหลงไม่ได้อ่ะส่วน
ไม่ได้
อันนี้เทียนหลงไม่ได้เพราะว่ามันมาทางปาอันนี้ปาได้ อ่าเทียนหลงก็จะเป็นแปด แปดแต้มของคะแนนพื้นที่ส่วนของผมก็จะได้ห้า บวกดาวตรงนี้อีกเป็นหกแล้วก็อันนี้เจ็ดแปดอ่าตรงนี้ได้แปดตรงนี้ได้ แปดแล้วเก้าสิบตรงนี้สองคะแนนตรงนี้ไม่ได้สองคะแนนแล้วการ์ดการ์ดคน อันนี้แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองตรงนี้ได้สิบสองแต้ม มา
อืม
แล้วก็มาจากนั้นก็การ์ดของขโมยเนาะขโมยแผ่นนี้ปาได้สามแต้มนะหนึ่ง สอง สาม สามแต้มแล้วก็มาอันนี้อีกสามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้แปดแต้มอันนี้ไม่ได้อันนี้แปดแล้ว สามใบนี้เท่ากับสี่แต้มแปดแล้วก็ได้แค่สี่แต้มเนาะว่าปามีแค่จุด
สี่ สิบสอง
แปดเป็นสิบสองใช่ไหม
ไม่ได้
สิบสองอันนี้ไม่ได้อ่ะ
สิบสอง โอ้เริ่มมาป้าก็โหดแล้วว่ะยี่สิบ้สี่แล้วว่ะลงลงมาแล้ว
ได สิบสองแต้ม แต่ว่ามีคะแนนพื้นที่ตรงนี้อีกของปารีสอ่ะปารีสเออได้หนึ่งแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ผมจะบวกอีกห้าเนาะ ส่วนเทียนหลงบวกเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โหบวกหก อ่ะคนเทียนหลงได้เท่าไหร่บ้างอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้เซตสองสี่หก
หก
หกแต้ม เนี่ยหก เจ็ดแปด
เก้าสิบ เพราะมันเป็นสี่เลยก็ได้สิบม่วงกับสี่เลยก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่เออใช่
สิบโอ
เก้าสิบ้ไม่ไม่ไม่ห่างกันเลยมาคะแนนของ ของอุปกรณ์ อุปกรณ์อันนี้ใบนี้ผมจะได้สามแต้มหนึ่งสองสามใบนี้ได้สามใบนี้ได้สองแต้มหนึ่งสอง
ห้า
สามบวกสองห้าอ่ะห้าแล้ว
ทั้งหมดมาห้า ไม่ได้
อันนี้อะไรไม่ได้เลยเลยโอ้ย
อันนี้ไม่ได้
ได้แค่ห้า
เฮ้ยหนูมีโอกาสชนะหนึ่งสอง
อ่ะมาดูคะแนนของเทียนหลง มาเอาอันนี้ก่อนหนึ่งสอง นี่สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด แปด
วิสูสีดูดิ
อุ้ยแพ้ป่ะวะ จัดคะแนนเซตเพชร เซตสามนี่ปาได้สามก็สอง
เอ้ยป๊ามาดูนี่ดิ
ก็คือ เออเซตเพชรมันคืออะไร สามก็คือได้เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ปาได้สิบสี่
เฮ้ยหนูได้เท่าไหร่
ต้องไม่เหมือนกันนะ
เก้าบวกอีกห้าบวกอีกสอง
เก้าบวกห้าสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหก อุ๊ย
อุ้ยโคตรสูสีเลย
ดูสิ
อ่ะ
หนูครับเออหนูเก่ง
เอาละมานับคะแนนกันว่า สุดท้ายแล้ว
สิบสองบวกห้าครับกับ
สิบสองบวกห้า
เจ็ดสิบเจ็ด
บวกสิบสองบวกห้าบวกสิบสี่ สี่สิบแปดแต้มครับ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเท่าเท่ากับครั้งก่อนๆเลยครั้งก่อนๆเทียนหลงสี่แปดป๋าสี่สามดูดิ
แต่หนูครั้งขวัญหนูห้าสิบ
อันนี้อันนี้เทียนหลงกับริว
เอาหูริวต่างชั้น
เออ แล้วก็มานี้ แปด บวกหก บวกสิบ บวกแปดบวกสิบหก สี่สิบแปดเท่ากัน
เอา
เดี๋ยวถ้าเท่ากันเขาให้ไปนับที่ไหน นับเงินหรือว่านับเพชร
โอ้ยถ้ารับเงินน่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูถ้าเสมอกันโอ้ยไม่เคยเสมอเลย เดี๋ยวก่อนจำจำไม่ได้แล้วว่าถ้าถ้าเสมอกันไปนับ
หนูว่าหนูแพ้เพราะว่าเขาน่าจะนับที่
ที่อะไร
เงิน
อ๋อนี่ไง compare coin ก่อน coin ก่อน coin ก็คือเหรียญ วัดกันที่เหรียญก่อนเหรียญปาสี่เหรียญเทียนหลงเท่าไหร่
สองเหรียญ
ปาชนะเอ
โอ้ย
อ ชนะเหรียญ ชนะ เหรียญนะครับ ปิ้ง คือถ้าเสมอกันคะแนนเสมอกันวัดที่เงินนะครับพอวัดที่เงินเสร็จแล้วก็ค่อยมาวัดกันที่ตรงตรงเอ่อ ตรงเพชรเนาะ เกมนี้ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเล่นเร็วไหมก็ถือว่า จบเร็วเหมือนกันใช้เวลาแค่ประมาณ เอ่อยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้นะครับก็ เกมประมาณนี้แล้วกันครับ
ป้าตัวเกมบอกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า
ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าแต่เราเล่นเร็วเพราะว่าเราแบบไม่ได้คิดเยอะใช่ไหม เทียหลงว่าเป็นไงเกมนี้
สนุก
ก็เล่นได้เนาะแล้วก็ set up ก็ไวเนาะรวบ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 อันนี้ก็ฟึบเอามาแล้วก็เวลา set up ใหม่ก็คือเลื่อนนี่เลื่อนนี่
แต่
เลื่อนนี่ฟึบแล้วก็เอานี่ไปสับกับกอง กองของพื้นที่นะครับนี่ครับกองของสถานที่สับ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 แล้วก็เอามาเปิดใหม่ แบบนี้เลย แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ได้เลยก็คือแยก แยก ตัวละครกับการ์ดกับการ์ดเกียร์ออกเนาะแล้วก็เอาไปสับรวมกับ ปึกเกียร์ใหม่อีกทีหนึ่งก็สามารถกลับมาเล่นกลับมาเล่นได้ต่อแล้ว อ่าเดี๋ยวลอง แยกวาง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 ไว้ดิ วางไว้ก่อนดูว่ามันเซ็ตเร็วขนาดไหน ชึบชึบเชหลงเชหลงช่วย วางอันนี้กลับไปก่อนดิเดี๋ยวลองลองให้ดูว่ามันเซ็ตเร็วขนาดไหน อ่ะ อันนี้คือถ้าจะเล่นด่านแรกเนาะเมื่อกี้ผมวางอันนี้ไว้แล้ว แล้วก็อันนี้พลิกคว่ำ ชึบชึบชึบอันนี้ถ้าจะเล่นใหม่นะครับ พลิกคว่ำสับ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  ชึบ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 อ่ะแล้วเทียนถ้าเล่นกันสองคนเนี่ยเทียนเอ่อ ลูกก็ช่วยสับป๋าจัดเสร็จแล้วป๋าก็สับอันนี้ อันนั้นสับอย่าง สับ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  ชึบเลื่อน ชึบอันนี้ก็คือ set up สามารถเล่นได้ต่อแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ